ครับเดี๋ยววันนี้เรามา frontside snap นะครับลงทางลาดกันนะครับ วันนี้มากับแผ่นปลานะครับของ Ontimesurfskate นะครับเป็น truck spring หน้านะครับ อ่าเริ่มเลยนะครับนี่นะครับ snap ฟืดเข้ามานะครับช้าๆนะครับ ลงมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ จริงๆผมจะย่อตัวนิดนึงนะครับ ตอนเข้าโค้งนะครับ ตัวนี้ผมจะยืดนะครับ ยืดตัวพร้อมกับบิดไหล่ไปทางด้านหลังนะครับ แล้วก็หมุนไหล่มาทางด้านหน้านะครับ ให้หน้า board เลี้ยวมาทางด้านหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ขาก็ไป snap นะครับ อย่างนี้นะฟึดอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อีกทีนะครับช้าๆนะครับ ตัวนี้ผมก็มองไปที่จุดที่เราจะไปต้องการไป snap นะครับ แล้วก็ตั้งท่านะครับ บิดไหล่ด้านด้านหลังนะครับ แล้วผมก็หมุนไหล่ทางด้านหน้านะครับ แล้วขามันก็จะหมุนตามมานะครับ อย่าลืมเรื่องการย่อตัวนะครับ จังหวะนะครับ ตรงนี้ผมจริงๆผมย่อนะครับ พอเชื่อเชื่อตรงกลางนะครับ แล้วก็ยืดขึ้นนะครับ แล้วก็บิดตัวนะครับ ก็ก็ย่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ snap ก็ยืดตัวขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ